โอ้ย มึงช่วงนี้กูเหมือนคอตกหมอนอะกูปวดคอแปลกๆอะแบบ แปลกๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ ตาภาพมัวเหมือนแบบว่ามีอะไรแบบมาบังตาแบบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงเนี้ย เดี๋ยวพาไปหาหมอหน่อยนะเนี่ยปวดต้นคอปวดต้นคอมึง
แต่คอมึงดูแบบไม่ปกติอ่ะ
มึงแบบมันปวดคอมันปวดต้นคอใช่ไหมแล้วเหมือนกูคอตกหมอนอะไรเงี้ยช่วงเนี้ย ถ้าสมมติไปหาหมอไม่หายพากูไปอาบน้ำมนต์หน่อยนะ